ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะฮานอยนะคะ เป็นไงล่ะ เบิ้ลมาเพียบเลย ฮานอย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  อ่ะ มาดูกันนะคะว่าตัวไหนชนบ้างนะคะ86มาเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะสังเกตว่าอันนี้86 86 86ฟันตัวเดียวเลย86ฟันชุดเดียวนะคะ รูดวิ่งนะคะ6และ8นะคะเด่น ชุดเดียว นะคะ3ตัวนะคะ286ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามฮานอยของแอดนะคะฝากกดไลค์ด้วยนะคะ